สวัสดีครับทุกคนก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง TP Coder นะครับสำหรับในวิดีโอนี้ก็จะเป็นวิดีโอสั้นๆ ที่เราจะมา fix bug ตัว refresh เนาะก็คือว่าวิดีโอก่อนหน้านี้เนี่ยผมมีการใช้ตัว login logout ร่วมกับตัวของ user นะครับผม TourCompany เนี่ยสามารถที่จะใช้ร่วมกับ user ได้ เพียงแต่ว่าตัว endpoint ที่เกี่ยวข้องกับตัว refresh token เนี่ยมันจะ ยังไม่ทำงานแบบว่าเท่าที่ควรนะครับผมเพราะว่าตัว new token ของเราเนี่ยจะเห็นว่า มันมีการค้นหาด้วยตัว user ใช่ไหมครับผม เพราะฉะนั้น ตัวที่ผมคิดว่าเราสามารถที่จะจะว่ายังไงดีนะครับผม เราอาจจะต้องมีการเปลี่ยนตัวนี้นิดนึงนะครับผมที่อ่ะในปัจจุบันเนี่ยเรามีการเอา resource ไอ ดี ตัวนี้นะครับ เพียงแต่ว่าเราอ่ะมันจะมีตัวหนึ่งที่เราตามหา user ใช่ไหมครับ แล้วสิ่งที่เราตามหาเนี่ย user ก็คือว่า credential credential ที่เราต้องการก็คือเราจะให้เอาตัวนี้นะครับผมทำการอ่ามันเป็นตัว user login เนาะ เราดูดีๆนะครับผมว่าตัวนี้คือ user login ใช่ไหมครับ user login เนี่ยต้องการเป็นตัวอ่า ไอ ดี email password นะก็จะเห็นว่าอ่า ไอ ดี email password ตัวนี้จะเป็น user login นะครับผมเพราะฉะนั้นตัวที่ผมคิดว่าเราจะสามารถที่จะนำมาใช้ได้นะครับผมก็คือว่า ไอตัวนี้ ที่เราจะทำการ issue access token เนี่ยให้มันสามารถที่จะรับไอตัวของ TourCompany login ได้เหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้นตัวที่ผมจะเอามาใช้ ในหมวดนี้ก็คือ เดี๋ยวเราจะสร้างตัว issue access token ขึ้นมาใหม่ เพียงแต่ว่า เราจะใช้เป็นตัว TourCompany login แทนนะ อืม โอเค import เข้ามา โอเค แล้วก็ตัวนี้เป็น TourCompany login ใช่ไหมครับ แล้วไอ้เจ้าตัวนี้แหละนะครับผม TourCompany login เนี่ยมันจะ return เป็น authenticate user ใช่ปะเราก็เอาเจ้าตัวนี้นะครับผม TourCompany login แล้วก็ไอ้ตัวนี้เราใช้เป็น username เนาะ นี่ครับผมเราก็จะได้เป็น อ่ะ นี่คือตัว issue access token นะ เพียงแต่ว่าไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยเราจะใช้เป็นตัว method overloading นะ เราจะเห็นว่าไอ้ issue access token เนี่ยจะมีแบบว่าอ่า method overload ทั้งหมด สาม ตัวด้วยกันนะครับ มา เราก็ได้ตัว TourCompany ตัวนี้ไปแล้วนะครับผมก็ไปที่ตัวเอ่อจังหวะของ auth service นะ auth service เนี่ยมันจะมีตัว user ใช่ไหมครับผมที่เราตามหาไฟล์ by ไอ ดี ซึ่งไอตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวเราเอาค่ามาจากตัว resource ไอ ดี ตัวนี้นะครับผม เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมจะเปลี่ยนให้มันเป็นสิ่งที่เรียกว่า resource ไอ ดี นะ อ่ะคราวนี้พอมันได้ resource ไอ ดี เนี่ย ผมก็จะเอ่อเช็คว่าไอตัวที่ input เข้ามาเนี่ยครับผมมันคืออะไรนะ นี่ตัวนี้นะครับผมมันจะมีตัว usage แล้วก็ตัว resource ไอ ดี พวกนี้ใช่ไหมครับผม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าผมใช้เป็นตัว usage แบบนี้แล้วก็ตัว refresh token ก็แปลว่า อ่ะผมจะเช็คว่าถ้า usage มันเป็น company เราก็จะตามหาจาก TourCompany แต่ถ้าเกิดว่าเป็น admin หรือว่า user ถ้าเกิดว่าเป็น admin หรือว่า consumer ให้เราตามหาผ่านทาง user นั่นเองนะครับ อ่ะ credential เนี่ย credential เนี่ยเขาต้องการเป็นอะไรเอ่ย อันนี้เป็นไฟล์ credential by username เนาะ อันนี้ผมขอเปลี่ยนนิดนึงนะครับ เปลี่ยนเป็น user อืม อ่ะ ตอนนี้ credential เนี่ยมัน return ออกมาเป็นตัว user login เนาะ ก็ ตรงนี้นะครับผมผมอยากจะสร้างเป็นตัว string นะครับผมแล้วก็ new access token แต่ว่าในปัจจุบันนะ ตอนนี้คือผมจะทำแบบลอยๆอย่างนี้นะครับผมว่า อ่ะ ถ้าเกิดว่า เป็น new access token นะครับผมผมจะใช้เป็น if else นะครับผมรอบนี้จะใช้เป็น if else นะครับ อืมหรือว่าผมจะใช้เป็นตัว switch เลยดี อืม น่าสนใจแป๊บนึงนะ ถ้าจะเกิดว่าเป็นอย่างนั้นแล้วก็ เอ่อ อืม ผมคิดว่าเราทำอย่างนี้ได้นะครับผม เราจะมี switch expression เนาะก่อนหน้านี้นะครับผมที่เป็นตัวนี้ return switch expression อ่ะ ผมก็จะใช้ pattern เดียวกันนะครับผมเพียงแต่ว่าตรงนี้เราจะเป็น access token เนาะ ก็จะเป็น new แล้วก็ switch นี่ตัวนี้นะครับผม อ่ะ ถ้าเกิดว่าเราเป็นอ่าประเภท ที่อ่าอุ๊ยอะไรเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเป็นตัว อะไรนะ role ที่รับเข้ามาเนาะตรงนี้นะครับผมที่เป็น ดี ที body ตัวนี้ของเรานะ ถ้า body ตัวที่เราเป็นอ่า ไหนว่า usage ของเรานะครับผมมีเป็นตัว role enum แล้วก็ตรงนี้นะครับผมผมจะใช้เป็นตัว ไหนมี name ไม่ใช่ไหม อ่าโอเค ถ้าอย่างนั้นผมอยากจะให้ไอ้เจ้าไอ้เจ้าตัวนี้นะครับผม cast ออกมาก่อนเนาะก็จะเป็นตัว role อ่า enum แล้วก็ value of อ่ะถ้าเกิดว่ามันตรงเนาะเราก็จะใช้เป็น user อ่าตัวนี้ผมก็จะใช้เป็นตัวอ่าตัวนี้ admin ตัวนี้ถ้าเกิดว่าเป็น default นะครับผมถ้าเป็น default เราจะใช้เป็นการ return ตัว user เนาะ อ่ะโอเค ปึ๊บ แล้วก็ใช้เป็น yield keyword นะครับ คราวนี้อีกอันหนึงก็คือตัวอ่ะ role enum ตัวนี้ต้องทำการ import เข้ามา อืม โอเค เนาะ ตัวนี้ก็คือว่า อ่า ถ้าเกิดว่าเป็นตัวของ เขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้าเกิดว่าเป็น ถ้าไม่ใช่ company นะ ให้เราทำการหาผ่านทาง user แต่ถ้าเกิดว่าเป็น company ให้เราหาอีก flow หนึ่งนะครับ อันนี้ผม return เป็น string เปล่าไปก่อนเนาะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเรามาลองทำไอ้ตัวนี้กันนะครับผม ก็คือว่าตัวที่เราเป็น find by ไอ ดี ตัวนี้นะ ก็เราก็จะใช้เป็นตัว เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอตัวของ Tour Company Login นะครับผม อืม โอ้ แล้วมันก็จัดอันนี้ให้ผมเยอะเหมือนกันเนาะ โอเค ก็ไป ไหนดูซิ ตอนนี้โค้ดปัจจุบันของเราก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวเราก็จะไปตามหาตัว Company นะครับผม ตามนี้ อันนี้ก็จะเป็นฟา อ่า Tour Company Login Repository เนาะ ตัวนี้ก็จะเป็น find by อันนี้เป็น resource ไอ ดี ใช่ไหมครับผม ก็ อ่ะ ตัวนี้ก็คือเป็น เป็น ไอ ดี เหมือนกันนะครับผม ก็ อ่า เดี๋ยวเราขอผมขอเช็คที่ตัวอันนี้อีกหนึ่งที ย้อนกลับไปที่ตัว token service เอ้ย ไม่ใช่ token service ย้อนกลับไปที่ตัว ไหนว่า ก็คือที่เป็นเรื่องของการ อ๋อ authentication manager ก็คือตัวนี้ custom user detail service อ่ะ โอเค ตัวนี้ตัวที่เป็น tour company โฟร์ เราก็ตามหา login แล้วเราก็เอา ไอ ดี ตัวนี้เข้าไป เนาะ อ่ะ โอเค เพราะฉะนั้นตรงนี้ที่เราจะใช้กัน ก็คือจะคล้ายๆเดิมนะครับ Find by ไอ ดี อันนี้คือ resource ไอ ดี นะ ก็ เอ่อ company ไอ ดี not found อันนี้ต้องเป็น tour company เนาะ ไม่ใช่ tour company login นะครับ ขออภัยด้วย อืม โอเค ก็ตัวนี้ add tour company login เข้าไปแล้ว ก็ตัวนี้ก็จะทำแบบเดียวกัน tour company log tour company repository ไหนดูซิ tour company repository โอเค แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะไปตามหาตัว credential login นะครับ โอ้ อะไรวะเนี่ย อ่ะ โอเค ไฟล์ credential by user ไอ ดี เนาะอ่าตัวนี้ user login อ่าโอเค แสดงว่าเราอาจจะต้องทำการหาจากตัว company เนาะ ไหนดูซิ ไปที่ตัว tour company login repository อันนี้จะเป็นไฟล์ one by username นะครับ ก็ตอนนี้เรามีไฟล์ one by username ก็แสดงว่าผม inject ตัว username เข้าไปได้เลย User ไม่ใช่สิต้องเป็น tour company login repository find one by username ก็จะเป็น company login ตัวนี้ tour company เฉย tour company แล้วก็ตัวนี้เราจะเอา username ไปใช้นะครับ อืม แป๊บหนึ่งนะ ผมขอคิดตามก่อน Tour Company Login อ่าโอเค ถ้าเกิดว่าตัวนี้เป็น Resource ไอ ดี ก็คือจะเป็น ไอ ดี แสดงว่าผมต้อง custom ตัวนี้ขึ้นมาใหม่ อ่าโอเค เดี๋ยวผม custom ตัว Tour Company Login แล้วกันนะครับ อืม โอเค ขอเช็คก่อนว่าตัว Tour Company นี่เป็นอะไร เป็นอะไรนะครับ เป็น Tour Company ไอ ดี เนาะ ก็โอเค ผมจะรับตัวนี้เข้ามา โอเค find one by tour company ไอ ดี อ่าโอเค ก็อ่า tour company login find one find one by tour company ไอ ดี นะ แล้วก็ตัวนี้ก็คิดว่าน่าจะไม่ได้ใช้ น่าจะได้ credential ไปแล้วตั้งแต่ต้นตรงนี้นะครับ find one by tour company ไอ ดี อ่าโอเค แสดงว่าสิ่งที่เราต้องการก็คือจะเป็น type ที่อ่าเป็น aggregate reference ตัวนี้นะครับ Tour Company Reference แล้วก็ตัวนี้ผมจะ pass ตัว Resource ไอ ดี เข้าไปอ่าตัวนี้ก็จะเป็นตัว Tour Company อ่าโอเค ก็จะก็จะได้ตัวนี้ออกมาเนาะ ตัวนี้เราก็จะได้เป็น credential นะครับ ก็จะเป็น credential แล้วก็ไอตัวนี้เราจะเป็นการ credential ของตัวนี้นะครับ ผมก็จะเป็นการ issue token นี่ประมาณนี้นะ อ่ะโอเค ก็เดี๋ยวเราไปลอง test functionality เบื้องต้นกันนะครับ อ่าของใหม่ต้องได้ และของเก่าก็ต้องใช้ได้นะครับผม อืม โอเค อันนี้ก็คือจะเป็นของใหม่ อ่ะ ผมล็อกอินตัวของเอ่อ Tour Company อ่ะ โอเค นี่คือผมจะ gen ตัวอ่า refresh token gen access token ใหม่นะครับ อ่ะ โอเค เราก็จะได้ตัวนี้นะครับผม แล้วก็เป็น refresh token เดิม แต่ว่า access token นี้จะเป็นตัวใหม่ อ่ะ โอเค แล้วคราวนี้สิ่งที่เราจะทำเพิ่มเติมก็คือ เราจะใช้เป็นตัว user ธรรมดานะ login นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น refresh token แล้วก็ตัวนี้จะเป็น user ไอ ดี สี่ แต่ว่า refresh user ไอ ดี สี่ เนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว consumer resource ไอ ดี สี่ อ่ะ ตัวนี้นะครับผมทุกอย่างต้องเหมือนเดิมนะ หกเจ็ดเจ็ด ดี เก้า เอ อ่ะ แต่ว่า access token จะต้องเปลี่ยนไปนะครับ เอ็ม แอล เจ็ดสิบ อืม โอเค แล้วก็ไปเช็คที่ตัวของ database นะครับผม อ่ะ ก็จะเห็นว่า โอเค จะมี company แล้วก็ consumer ตัวนี้ เพราะว่าเราล็อกอินใหม่เนาะ อ่ะ โอเค ก็แสดงว่าตอนนี้นะครับผมในปัจจุบันเนี่ย functionality ของตัว refresh token เนี่ยก็มีการอัปเดตแล้วนะ ก็อ่ะ น่าจะประมาณนี้นะครับผมก็เป็นวิดีโอ interrupt นิดนึง เพราะว่าผมเพิ่ง realize ได้ว่ามันมีตัว refresh token ที่ผมยังไม่ได้แก้นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้ครับผมก็เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับผมขอบคุณมากครับ